สมาชิกเสนอรายชื่อกรรมาิการครับกับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายพลากรพิมพนิษฐ์สมาชิกสภาผู้แทะะนรัษฎรจังหวัดกรสินพักเพื่อไทยขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบจำนวน15คนดังนี้ครับสัดส่วนพักก้าวไกลจำนวน4ท่านนายหนึ่งนายนพดลทิพพยชนส นางสาวพุทธิตาชัยอนันต์ 3. นายปีติเจริญศิลป์ 4. นายธีรชัยพันธุมารตรสัดส่วนพักเพื่อไทยจำนวนสี่หท่าน 1. พลตำรวจโทวิโรธเปาอิน 2. ลรองศาสตราจารย์ชูศักดิ์สิรินิน 3. นายศักดาวิเชียนศิลป์ 4. นายกิติสมทรัพย์ 5. นายนิพนธ์คนขยันสัดส่วนพักภูมิใจไทยจำนวนสองท่าน หนึ่งนางสุขสำรวยวันธนียกุลสองนายสุธิชัยจรูนเนตรสัดส่วนของพรรคพลังประชารัฐจำนวนหนึ่งท่านหนึ่งนายชัยทิพย์กมลพันทิพย์สัดส่วนพรรครวมไทยสร้างชาติจำนวนหนึ่งท่านหนึ่งนายเอกนัทพร้อมพัน์สัดส่วนพรรคประชาชิป,ปัตจำนวนหนึ่งท่านว่าที่ร้อยตียุทธการรัตนมาตรสัดส่วนพรรคไทยสร้างไทยจำนวนหนึ่งท่าน นางลำพูนตันติวณิชชานนขอผู้รับรองได้ครับครับขอบคุณมากครับจะมีสมาชิกท่านใดเห็นเป็นอย่างอื่นไหมครับถ้าไม่มีผมขอถือตามที่ประชุมเห็นชอบตามนี้ครับขอเชิญเลขาธิการอ่านรายชื่อกรรมาิการครับรายชื่อคณะกรรมธิการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ หนนายนพดลทิพยชน 2. นางสาวพุทธิตาชัยนันท์สานายปริติเจริญศิลป์สีนายธีรชัยพันธุมาศห้าพลตำรวจโทวิโรธเปาอินท์หรองศาสตราจารย์ชูศักดิ์สิรินินเจ็ดนายศักดาว,วิเชียนศิลป์แปนายกิตติสมทรัพเ์ 9. านายนิพนธ์คนขยัน 10. บ นางสุขสมรวยวันธนียกุล11นายสุทธิชัยจรุนเนตร12นายชัยทิพย์กมลพันทิพย์13นายเอกนัทพร้อมพันธ์14ว่าที่ร้อยโทย,ยุทธการรัตนมาศและ15นางลำพูนตันติวนิชชานน์ขอบคุณครับ